เอ้ยโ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 ยสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับทุกคนวันนี้ครับเราอยู่ในการ อัปเดตเกมเศรษฐีในการทำอีเวนต์นั่นก็คืออีเวนต์ อีโว เบล นั่นเองนะครับ สร้างวิญญาณผีเสื้อและสลับตำแหน่งนะครับ ทำลายลูกเต๋าเป็นเวลา2 turn ติดตั้งหลุมดำใช้สกิลคอสเที่ยวของเบล เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าคอสเที่ยวของเบลมีอะไรบ้าง โอ้โห มีปก แต่ไม่ใช่ตัวประจำเดือนนะครับ เป็นปกที่ไม่ใช่ตัวประจำเดือน โอ้ แล้วก็ ลืมบอกนะครับว่ามีแพ็กการ์ดพิเศษบวก5 ว้าว เป็น login 7 วันครับ อย่าลืม login กันด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มีลูกเต๋าใหม่ เข้ามาด้วย แต่วันนี้นะครับ เราจะมาทำอีเวนต์กันกับเพชรงบ 10,000 จะพอไหม ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลยครับ เออแพ็คแรก ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าอะไรหายาก ตอนนี้เป็ดหาง่ายแล้ว1 ไม่มีแพ็คดองครับ พร้อมหรือยัง ไป ไป โอ้ย ลืมบอก ต้องได้ ต้องได้ อุ๊ย อุ๊ย แปลว่าเงาหายากสุดแหละ แปลว่าเงาหายากสุด จริง เงาหายากสุด โอ้โห ไม่เห็นเงา ไม่เห็นเงา มีของแถมไหมเอ่ย ไม่เห็นเงาเลยนะครับ หมื่นแรกทุกคน ในไลฟ์ตอนนี้เต็มจอยัง ก็เต็มแล้ว โทษนะครับ พอดีอัดไปตอนไลฟ์ไปด้วยนะครับ ถือว่าเอาไว้เป็นดูเป็นย้อนหลัง เงา ทุกคนเราสุ่มไปจะ1,000แล้ว เงายังไม่มาเลยวะ เฮ้ยเงาแล้วตัวหนึ่ง เงาตัวที่1แล้วครับ เงาตัวที่2แล้วครับ เงาตัวที่3แล้วครับ เฮ้ยเงาตัวที่4อะ โอ้โหเงา4หายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เงาตัวที่4เงาตัวที่5ตัวที่6อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย แย่แล้ว ครึ่งทางแล้วนะเรา ครึ่งทางแล้วนะครับเราตอนนี้ เงาตัวที่ เงา โอ้โหเห็นเป็ดสีชมพูเฉยเลย ลุ้นเงาครับตอนนี้ โอ้โหเศร้า ทุกคนครับเศร้าไหมครับผมเศร้า โอ้โห โหดไหม ตัวใหม่โหดเฉยๆครับตัว อีโว ไดริสโหดกว่า แต่ว่าเรากำลังทำไดริสกันไงครับ แต่ว่าเราจะทำแบบว่า 5S นะครับเอาตุ๊กตาเก็บไว้ ตอนนี้เปิดของฟรียังไม่ได้เงาเลยนะครับเนี่ย ไม่เห็นได้เลย มีจริงไหม ช่วยด้วย ของฟรีนี่ไม่คิดจะได้เลยใช่ไหม ขอสักตัวหนึ่งอะของฟรีจนหมดแล้วอะ ไม่มีผีเสื้อสักตัวเลยเหรอ มี5แล้วครับอีกครึ่งทาง F บวกเราพอแล้วนะครับ และการ์ด อุ๊ย เจบวก แต่มันได้ตอนไหนอะ เฮ้ย ไปอินโดดีกว่า ไปอินโดดีกว่า ผมว่าเราควรปิดตั้งนานแล้ว ขอให้เราโชคดีทุกคน อวยพรให้เราโชคดี จิบน้ำก่อนนะครับ ขออีก 2,000 พอเลย ขออีก 2,000 โอ้ย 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 7แล้ว 7แล้ว อุ๊ย เฮ้ย เมื่อกี้มันเป็นเงา ได้ไงอ่ะ ถามจริง เอ้ย ตอนนี้ปิดไดลิสแล้ว ตอนนี้ปิดไดลิสแล้ว ที่เหลือคือ อ๋อ เปิดของฟรีก่อน แล้วทั้งหมดเลยปะ อุ๊ย โอ้โห มาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่ง บอกเลยว่ามาตัวหนึ่ง เราขาดเท่าไหร่ขาดตัวเดียวแล้วครับทุกคน เฮ้ย 1,800 ยังไงก็พอใบเดียวอะ ล้น ยังอีกเหรอ อุ้ย ปิดแล้ว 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 ปิดแล้วครับ ปิดแล้วครับ โอ้โห ได้มาเต็มๆ 18 ในเออะ โอ้โห อัดลัน โอ้โห อันนี้คือได้รับนะครับ แลกได้เลย ไม่ต้องกลัวหายนะครับ นี่สีฟ้าคือได้รับ นี่สีม่วงคือหาย ทั้งหมดมี 10 27 106 แล้วก็ 161 นะครับ พอดีเลย 10,000 เนอะ พอดีเลยนะครับ 10,000 เป๊ะๆ จะดูว่ามัน คอมไพล์ ได้ไหม ไม่ได้ ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ อีเวนต์ตัวละครในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เพื่อนๆ สนุกไหมครับในการสุ่มครั้งนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วครับ 10,000 เพชร โอ้โห นี่ครับ ให้ดูหน้าน้องเต็มๆครับ โอ้โห สุดยอด ตัวละครสุดเซ็กซี่ นี่มันเคที่ ชุดว่ายน้ำ Oh my god เคที่ชุดว่ายน้ำ ไม่อยากจะเชื่อเลยครับทุกคน เราปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไป ปิดที่ 10,000 เพชรพอดีนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครสุ่มก็ขอให้ปิดกันถูกๆนะครับ 10,000 นี่คือแพงนะครับ ขอให้เพื่อนๆปิดกันสัก 7,000 หรือ 5,000 นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเล่นเกมเศรษฐีครับ สุ่มกันปิดถูกๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย วู้